เริ่มต้นคลิปมา osaka เช้าตรู่ของวัน เรามากันที่ตลาดปลาคุโรมง ที่พักของเราอยู่แถวนิปปองบาชิใกล้ๆ ก็เลยมาด้วยการเดิน หรือถ้าอยู่ไกลสักหน่อย นั่งรถไฟใต้ดิน สายเซนนิชิมะเอะไลน์สีชมพู มาลงที่สถานีนิปปองบาชิ ออกที่ทางออก 10 และเดินเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงครับ หรือคุณจะเดินอ้อมเข้ามาทางด้านหลังที่ผมกำลังเดินเข้าอยู่นี้ก็ได้ ตลาดปลาคุโรมงขึ้นชื่อว่าเป็นครัวของ osaka บรรยากาศเต็มไปด้วยของทะเลมากมายที่ดูสดใหม่ วางเรียงรายกันอย่างสวยงาม และมีเสียงพ่อค้าแม่ค้าเชิญชวนให้ลองชิมอาหารสดใหม่ ของทะเลแบบเสียบไม้ก็มีนะ ดูปูทาราบะนั่นสิ ดูดีจนเหมือนโมเดลที่ทำจากพลาสติก เนื้อต้องฉ่ำหวานแน่ๆ ในตอนเช้านักท่องเที่ยวยังไม่หนาแน่นมากครับ เดินเลือกของกินแบบชิลๆ โอเค เรามาหาของทะเลกินกันครับทุกคน เทมปุระตรงนี้น่ากินมากๆเลย ว้าว นอกจากอาหารทะเลแล้วยังมีขายเนื้อวากิวด้วย สายเนื้ออย่างผมเนี่ยตาลุกวาวกันเลยฮะ เดินชมอาหารกันอย่างเพลิดเพลิน ตัดภาพมาอีกที คนเริ่มเยอะแล้วนะครับเนี่ย อยากเดินชิลๆ ต้องรีบมากันเร็วๆนะครับทุกคน เราข้ามมาดูตลาดอีกฝั่งหนึ่งกัน เห็นคนต่อคิวเยอะ มารอกินซูชิสดๆ ตรงมุมนี้นี่เอง อยากต่อคิวรอบ้างนะครับ แต่คงจะรอนานแน่เลย ตลาดฝั่งนี้มีเนื้อวากิวและเนื้อโกเบขายอย่างเยอะแยะไปหมด ลายเนื้อสวยมากๆ ย่างกันสดๆ ผมคงต้องโดนสักร้านแล้วนะฮะ อาหารทะเลนั้นสดมาก ใครไม่เชื่อว่าอาหารทะเลนั้นจะสดหรือไม่สด มาดูตรงนี้สิ สดจนยังมีชีวิตแบบเจ้าสโนว์แครบสักตัวไหมครับทุกคน ตลาดปลาคุโรมงที่ไม่ได้มีขายแต่ปลา มีทางเดินยาวๆเป็นหลัก แต่ก็มีร้านตามซอกซอยเยอะอยู่ครับ เลือกหาของกินได้อย่างเปรม จะหาอาหารญี่ปุ่นสไตล์ไหนก็มีครับ สิ่งที่ทำให้การมาเที่ยวที่นี่เป็นประสบการณ์สุดวิเศษไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นบรรยากาศโดยรวม ความมีชีวิตชีวาของตลาด การได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าญี่ปุ่นที่เป็นกันเอง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็ยิ้มแย้มและเต็มใจให้บริการทำให้ผมนั้นรู้สึกอบอุ่นมากครับ ได้สัมผัสวัฒนธรรมอาหารแบบดั้งเดิมและร่วมสมัยของ osaka นั้นทำให้ผมมีความสุข และเราก็จะมาจบคลิปกันด้วยร้านกาแฟคั่วสดๆ ที่มุมหนึ่งของตลาดคุโรมง ร้านชื่อ Coffee Bean p a l o แก้วละประมาณ 600 เยน หอมอร่อยมาลองกันได้นะครับ ถ้ามีโอกาสมาเยือน osaka ตลาดคุโรมงก็เป็นที่ที่ห้ามพลาดนะครับทุกคน